เสียงเราจะออกไปในโกนะตอนเนี้ยเสียงเราจะออกไปในโกแล้ว
แล้วเราต้องปิดตรงนี้เหรอ โอเคปะ
อ่าโอเค
เฮ้ยไอ้เป็น เก๊กทีนึงแล้วไง
เฮ้ยได้แล้วลองดูลองดู
เออ
สบาย
เดี๋ยวเดินตอนนี้เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
คือแม่คน
หึ นี่เหรอได้ไหม
อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย
อ่า
อันนี้คือเห็นเราไลฟ์ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่
สไลด์
อ่า frame rate
มันดีมาก มันดีมาก มันดีมาก
ตอนนี้ไปปรับวิดีโอ
โอ้ยเนี่ยนี่คืออ่านหน้าจอด้วยนะ อ่านอ่านหน้าจอก็ยังไม่ตก ไม่ได้แล้วเอ้ยได้เหรอ
อันนี้ไปปรับให้เพิ่มได้นะ เอาได้
ถ้ามัน
จริงเหรอ ได้จริงเหรอ
อันนั้นมัน
และที่ stream อ่ะ
เป็นอ่าจุด ใช่มันต้อง
ปรับ
แล้วถ้าเกิดว่ารีใหม่แล้วมันแบบ
ไม่ไม่ไม่
เมื่อกี้เนี้ยกระตุก
ใช่ใช่
กินแล้ว
หมายถึงไอ
ไม่การ์ดจอไม่การ์ดจอ
เอ็นเอ็นกาโตอะไรนะเอ็นอะไรสักอย่าง เออใช่เอ้ย
NVIDIA ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ
เอลคาโต
อ ไม่ Elgato เป็นเป็นไอ้นี่เราเป็น เป็นเป็น
Capture ใช่ไหม
การแคการ capture เรา ก็ก็เดี๋ยวก่อนมันอันนั้นไม่ใช่อันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคืออะไรอะ เอ็นช่างมันเถอะ อันตตรงอ๋อใช่ ใครอะขอบคุณค่ะ เอ่อแล้วเราก็ต้องขึ้นใหม่เหรอ
ตอนนี้มันเป็น
เราก็ต้องลงแล้วก็ขึ้น
ถ้าอยากให้ภาพชัดกว่านี้
รีคืออะไรรีเครื่องเหรอ
ในตัว